จ้า
ไป นะ
โอเคอ่ะเรื่องผู้จัดการพลอยตอนนี้แบบประเด็นร้อนแรง
หลายคน
ร้อนแรง
มาก
คาใจมากพี่พลอย
มาก
เออ
จ๋า
ยังไงคะ
อยากให้
ค่ะ
ทำไมแบบอยู่ๆก็ออกกันมาแบบเป็นแบบชุดใหญ่ ยกแผง
ยกแผงมีใครบ้างอะ
เยอะมาก
ก็คือมีลิเดีย
ที่ทราบ
มีพลอยมีแอริน
โอ้
พัตเตอร์แพรว
อยาก
พัตเตอร์แพรวา
าแอริน
ล่าสุดก็แพรวาพัตเตอร์
เออ ล่าสุดอองตวนก็ไปด้วยแต่ว่าอยู่คนละที่
อ่า
เดี๋ยวมีอีก
เดี๋ยวมีอีก
เอามี แต่ว่าหน้าโปรไฟล์เขาไม่เหลือใครแล้ว
หน้าโปรไฟล์
อ่ะไม่อันงั้นถามพลอยก่อนว่า
เกิดอะไรขึ้น
เออ
อืมก็ณตอนนี้อย่างที่พลอยสามารถพูดได้นะคะณตอนนี้เนี่ย พลอยแล้วก็ลิเดียแล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะออกมาอธิบายเหตุผลอะไรตอนนี้อะไรเงี้ยขอให้พวกเราจัดการเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในกันก่อนคือมันมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะที่เราต้องคุยกัน
ค่ะ
จะต้องปรึกษากันก็อย่างบอกเลยว่าณตอนนี้ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันเรื่องนี้แต่วันที่เราพร้อมเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะออกมาอธิบายให้หมดเองค่ะ
แบบที่พี่พลอยโพสต์เหมือนพี่พลอยบอกว่าเหมือนเป็นการอกหัก แบบ
ก็มัน
หักมากๆเลย
เรารู้จักกันมานานนะคะคนรู้จักกันมานานน้องลิเดียยิ่งรู้จักกันมานานมากกว่าพลอยอีกอะไรเงี้ยของพลอยก็เป็นแบบ10 กว่าปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ เรารักเขาเหมือนคนในครอบครัวเขาก็รักเราเหมือนคนในครอบครัวแล้วเขาก็เป็นคนที่ดูแลพลอยดีให้คำปรึกษาที่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็ มันไม่ใช่ไม่มีเหตุอะค่ะมันมีเหตุแล้ว พลอยก็รู้สึกเสียใจจริงๆพูดตรงๆว่าเราเสียใจเราอกหักเหมือนคนอกหักอะแบบคนผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยมันอันนี้มันก็คือเรื่องจริงค่ะ
ใคร ใครเป็นคนที่ไม่เจอก่อนที่แบบประสบปัญหาก่อนเลยว่าเออ อยู่กับพี่คนนี้
มันเกิดเรื่องขึ้น
เอ่อ
ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเจอมาพร้อมๆกันเลย
ค่ะ อ๋อน้องเดียเจอก่อนค่ะ น้องเดียเจอก่อนก็อย่างที่ให้น้องเดียน้องลิเดียเขาประกาศก่อนแล้วก็มีการพูดคุยกันพลอยก็เลย เราก็ต้องหาความจริงอะเนาะพอพลอยหาความจริงพลอยก็เจอความจริงพลอยก็ต้อง ยุติก่อนค่ะ
แต่พลอยน่าจะตกใจสุดเนาะเพราะเขาดูแลพลอยมาแบบนานมาก
พลอยว่าลิเดียตกใจสุดค่ะตอนนี้ก็ทุกคนตกใจหมดแล้วค่ะทุกคนเสียใจหมดตอนนี้แอริณก็เสียใจน้องๆทุกคนก็เสียใจอะไรเงี้ย
แสดงว่าทุกคนเจอปัญหาเหมือนกันไม่ใช่แค่ ออกตามกัน
ออกตามกัน
ก็ประมาณนั้นที่พลอยบอกอะค่ะ
อ่า
ณตอนมันอย่าไปเดากันเองก็คือแต่ว่าตอนนี้พลอยพูดได้แค่นี้อะไรเงี้ยค่ะ
มันจะถึงขั้นตอนของกฎหมายไหมอ่ะต้องใช้กฎหมายเข้ามาช่วยไหมอะไร
ค่ะ ใช่ก็อยากจะพูดอะไรเยอะมากกว่านี้อะค่ะแต่ยังบอกได้แค่นี้จริงๆนะตอนนี้ที่พลอยพูดได้แค่เท่านี้เอาไว้แบบเดี๋ยวพลอยลิเดียน้องๆทุกคนขอปรึกษากันก่อนคุยกันก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยมันไม่ใช่พลอยแค่คนเดียวไงคะมันก็มีน้องๆหลายคนขอเราคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยววันที่พวกเราพร้อมจริงๆเนี่ยพวกเราจะ
แล้ววัน อ่า
ออกมาแถลงแน่นอนแต่ณตอนนี้ขอไว้ก่อนว่าเดี๋ยวให้เราไปจัดการกันเป็นเรื่องภายในก่อนอะไรเงี้ยค่ะขออนุญาต
แล้ววันนี้ยังได้พูดคุยกับทาง ผู้จัดการอดีตผู้จัดการไหม
ค่ะ
เขามีติดต่อ
ครับ
น้องโน้ตเหรอคะก็มีค่ะยังคุยกันอยู่ค่ะก็จะเป็นเขาก็จะโทรหาคุณแม่พลอยจะโทรหาพลอยหรือว่าพลอยก็ยังมีการ
หรือว่ามีติดต่อ
text พูดคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจ
อย่างพอเจอเหตุการณ์เขามีได้มาขอโทษหรือแบบอะไรกันก่อนหน้านี้แล้วไหมคะ
ค่ะ
อย่างปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าเขาได้มาขอโทษหรือได้มาคุยอะไรกันมาก่อนหน้า
อ่า คือน้องเขาพยายามโทรมาหาค่ะแต่ว่าพลอยยังแบบ
ไม่พอ
ใจ ใจมันแบบ <chuckles> เออมันแบบเออไม่อยากร้องไห้อะเอาตรงๆแต่ว่าก็คือก็เขาก็เท็กซ์มามีการขอโทษก็มีแต่ว่า
ยังอกหัก
อะไรที่มันถูกต้องเราก็ต้องทำให้มันถูกต้องค่ะ
เหมือนคนก็เดาว่ามันเรื่องของผลประโยชน์เรื่องเงินเกี่ยวด้วยไหม
เขา ก็ถึงบอกไงว่าณตอนนี้พูดได้แค่นี้เอง
เออ
เขามีขอโอกาสไหมคะพี่พลอยขอโอกาสแก้ตัวหรือว่าขออธิบายชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ มีค่ะ มีค่ะแต่ว่า สิ่งที่พวกเราเห็นมันก็ อีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ ค่ะ
กับความ
อย่างนี้ในอนาคตมันจะมีโอกาสกลับมาพูดคุยหรือว่าร่วมงานกันได้
คือตอนนี้ที่คุยกันนะคะแบบเอาตรงๆว่า ความสัมพันธ์ในเรื่องของพี่น้องที่เรารู้จักกันเนี่ยเรารู้จักกันมายาวนาน จะให้มันตัดเลยเนี่ยมันยากที่จะตัดความสัมพันธ์เพราะว่าความรักที่มีให้กันมันก็มีให้เยอะแต่ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมันจำเป็นต้องยุติจริงๆส่วนเรื่องว่าอนาคตเนี่ยเราจะ คุยกันกลับมาได้เหมือนเดิมไหมวันนี้พลอยตอบไม่ได้มันให้เป็นเรื่องของอนาคตแต่ถ้าถามว่าวันนี้ยังพูดคุยกันไหมเราก็ยังพูดคุยกันอยู่มันมีเรื่องราวที่เราต้องคุยกันอยู่แต่ไม่พลอยไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ มีความรุนแรงหรือมีอารมณ์มีอะไรกับเขาเพราะตอนนี้มันเหมือนแบบเราแบบ วันแรกเราเหมือนเราอ่อนปวกเปียกกลายเป็นของเหลวอะนึกออกแบบมันแบบอ๋อ
อืม
ทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือเดี๋ยวให้เป็นขั้นตอนของการพูดคุยกันไปตอนนี้
อืม
ถึงบอกว่าเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่
อ่า อ่า
เมื่อไหร่เมื่อนั้นทุกคนก็จะออกมาพูดเพราะพลอยเป็นคนเดียวพลอยพูดเองพูดแทนทุกคนไม่
แล้วตอนนี้
แต่ในสิ่งที่ลิเดียโพสต์หลายคนมองว่าลิเดียค่อนข้างที่จะเสียใจมากกับโพสต์ที่เขาโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
ได้ อา
เขาลิเดียเขาเสียใจมากแค่ไหน
เท่าที่ได้คุยกัน
อืม
hurt หนัก
ใช่ใช่เพราะดูจากสิ่งที่เขาโพสต์มันดูแบบเขาบอก
สิ่งเขาโพสต์เขาก็ไม่ได้โพสต์อะไร hurt มากนะมีแต่พลอยเนี่ย <chuckles> เขาก็เสียใจน้องแค่เสียใจอะค่ะน้องเขาก็ตกใจเสียใจ
พี่พลอยเสียใจเสียดายแบบความสัมพันธ์ที่แบบก่อนหน้านี้มันเคยดีอะไรอย่างนี้ไหมคะวันนี้มันไม่มีแล้ว
แน่นอน โอ๊ยแน่นอนค่ะแต่ไม่ได้บอกว่าวันนี้ไม่มีแล้วก็วันนี้เราก็เหลือความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อนแล้วก็พี่น้อง อยู่แต่เรื่องงานพลอยต้องยุติ
อืม
แต่มันจะมีอะไรมาให้พลอยยุติความสัมพันธ์เป็นพี่น้องไหม มันก็ต้องหา ค่ะ
มันมีค้างงานค้างอะไรที่แบบเฮ้ยเราต้องมา
อืม
เกี่ยวพันกับ
ที่จะต้อง
คุยกันต่อ
เขาอยู่ไหม
คุยค้างกันไว้
ค่ะ
ตอนนี้เหรอคะก็มีนะคะเขาก็ส่งมาให้พลอยหมดเลยก็มีงานแบบค้างแบบเป็นละครเป็นซีรีส์เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็
ที่รับกันไว้ต่อเนื่อง
รายการใช่ก็ส่งเขาก็ส่งต่อให้พลอยก็แบบ สร้าง LINE @เฌอมาลย์ Official อยู่แต่ว่ายังเซตระบบไม่เสร็จทำไม่เป็น
เออ
กลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือคอยดูแลคิวเองอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอคะ
ชีวิตหลังจากนี้ของพี่พลอยจะเป็นยังไงครับตอนที่ต้องมา
ค่ะ
ต้องดูแลตัวเองแล้ว
รับงานเองอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เอาตรงๆนะคะชีวิตรับงานเองเคยรับงานมาแล้วช่วงหนึ่ง
อืม
ช่วงแบบ4-5ปีอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่เหนื่อยมากที่ต้องดีลเรื่องสัญญาโฆษณาอะไรเองพลอยว่าพลอยไม่ยากหรอกเพราะพลอยไม่ได้งานเยอะขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้งานเยอะมันขนาดนั้นแล้วแต่คิดว่าเราเคย handle เรื่องพวกนี้ได้เพราะว่าพลอยก็คงน่าจะจัดการเรื่องพวกนี้ชั่วคราวไปได้ก่อนแต่ว่าอนาคตข้างหน้าก็
ค่ะ
ถ้าใครอยากดูแลพลอยก็สนใจนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพลอยก็ตอนนี้ก็คงต้องขอดูแลชั่วคราวไปก่อน มันยังแบบ มันยังสะดุดไปหมดเลยตอนนี้ก็คือแบบ
ต้อง reset ตัวเองระบบตัวเองด้วยใช่ไหมครับพี่
ก็ระบบตัวเองก็คือระบบที่เราต้องดูแลตัวเองเนี่ยแหละค่ะมันก็จะวุ่นวายหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แอบกลัวเรื่องว่าจะเอาใครมาทำงานต่อจากนี้ไหมคะพี่พลอย
ผมพลอยไม่ คือ ที่ทำแล้วไม่เคยมีปัญหาเลยในชีวิตก็คือการดูแลตัวเองแต่การดูแลตัวเองเนี่ยเราต้องไปชนกับลูกค้าเองต้องไปคุยกับคนเองต้องเจอความปวดหัวเองอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่เราเหนื่อยเราไม่อยากนักแสดงไม่อยากจะ เจออะไรแบบนี้บางทีเราเลยต้องหาคนที่มาเป็นผู้จัดการเป็นผู้ที่ว่าดูแลผลประโยชน์ ของเราคุยให้เราทำงานกับเราทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้าอาชีพเราก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยต้องมันอันนี้คือหน้าที่ของผู้จัดการแต่ว่าณตอนนี้คือยังไม่รู้เพราะว่ามันก็ไม่ได้หาใครมาดูแลได้ง่ายๆใช่เพราะว่าความเชื่อใจกับความซื่อสัตย์นี่เป็นเรื่องที่พลอย ให้ความสำคัญค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยพลอยไม่อยากแบบ ที่ผ่านมามันเหนื่อยอะที่เราต้องแบบเจอแล้วเปลี่ยนเจอแล้วเปลี่ยนเจอแล้วเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันเครียดอะค่ะ
มันกลัวไหมกับกลัวการให้ใจกับการไว้ใจคนไหมที่จะต้องเข้ามาในชีวิตเรา
อ๋อ จริงๆแล้วไม่ตอนแรกอะมันไม่กลัวหรอกนะเราก็ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่พออะ นานๆไปมันอยู่มันผูกพันเนาะมันเชื่อใจกันอะไรเงี้ยมันก็จะให้ไปเองอะไรเงี้ยโดยตามธรรมชาติ นะคะ
ก็คือรอให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคนจะออกมา
รอเคลียร์กันก่อน
อธิบาย
นะ
ด้วยความ
อ่ะอยากบอกอะไรแฟนๆที่เป็นห่วงไหมคะหลาย
เออ
อ่าใช่
คนก็เป็นห่วง
เพราะมันค่อนข้างที่เขาเป็นห่วงความรู้สึกเราหมด
ผลกระทบเยอะครับพี่
ก
คนก็คาดเดาไปเรื่อยๆต่างๆนานา
็ ก็เข้าใจอะค่ะก็ตอนนี้ก็คือขอบคุณคนที่เป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณคนที่อยากรู้คนที่อยากรู้ก็รอหน่อยละกัน <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอะไรมาก <laughs> แต่ว่าเอาเป็นว่า บอกไว้เลยว่าขอก่อนเดี๋ยวขอให้ พลอยเองทุกๆคนน้องๆทุกคนเราปรึกษากันภายในก่อนเราจัดการเรื่องของเราระบบภายในก่อนให้เรียบร้อยแน่นอนถ้าเราพร้อมที่จะออกมาพูดเราออกมาพูดอย่างแน่นอนแต่ณตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะพูดค่ะ
พี่พลอยจะออกมาในรูปแบบแบบรวมตัวกันแล้วแถลง
ลงตัวแบบ comedy ค่ะรอเล่นเลย
เออ
แต่เมื่อกี้พลอยบอกว่ายังมีอีก
หลายๆคน
วันนี้เก็บประกาศไปกี่คนแล้วอะ
วันนี้พัตเตอร์กับ
สองกับแพร
พัตเตอร์แพรว
แพร
วา
า
วาออกมาเอง
เหลือแพนเค้ก
เหลือ
แม่เป้ยยังไม่ออกมา
เหลือตีชา
ตีชา
ติชาแพท
ตีชา ลิลลี่
ลิลลี่ชิน
แต่จีนประกาศไปแล้ว
ชินประกาศแล้ว
ก็เหลือตีชาลิลลี่
ก็เชิญดูไทม์ไลน์ใน feed Instagram ได้เลยค่ะ
พี่พลอยคะอย่างหลาย ๆ คนเขาก็จะยังสงสัยว่าจะเกี่ยว พันกับอดีตผู้จัดการของพี่แมทที่เป็นข่าว
คนเดียวกัน
ล่าสุดไหม
เรื่องเดียวกันหมายถึงว่าเรื่องเดียวกันไหม
ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
เรื่องสอดคล้องกันไหม
มันเกี่ยวพันกัน
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ที่เขาไปแจ้ง
เขาโยง
หลายคนก็โยง
ความ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ตามคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนเล่าก่อนเล่าก่อนสิยังไม่รู้เรื่องเล่ามาสิ
มีนักเรียนหลายคนเขาบอก
นักแสดงไปแจ้งความที่แซม
อ๋อคุกคาม
คนละ
คุกคามทางเพศนักแสดง
อ้าวอันนี้ไม่รู้แล้ว
เขาก็เลยโยงว่าเอ๊ะ
คนก็เลยเอามาโยงว่าใช่กรณี
มันเกี่ยว
เกี่ยวข้องกันไหม
เดียว
จริงๆมันคนละเรื่องกัน
เกี่ยวเรื่องกันไหม
ว่าโน้ตไปลวนลามเด็กด้วยเหรอ
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ป่ะ บ้าอันนี้เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันหรอ
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะคะเพราะเขา
ไม่ถาม
คือมันเป็นเราพวกเราอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วคือ เราก็อยู่ด้วยกันมาตลอดแต่ว่าโน้ตกับแซมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเขาอยู่กันคนละเรื่องโน้ตเขามีบริษัทมีงานของเขาไม่เกี่ยว
คือคนบริษัทอันนี้คือคนละ
ตกใจเลย
คนละ
กรณีกัน
คนละกรณีค่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแน่นอน
กรณี
no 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 no
มันเกิด เรื่องในเวลาไล่เรียกกัน
เออเหรอเชียร์
ให้เวลามันช่วงเวลาเดียวกัน
มันเป็นจังหวะที่จังหวะเดียวกันเลยคนก็
จังหวะใกล้จังหวะเดียวกัน
พี่แมทกับลีเดียน่าจะปวด
สงสัยว่าเอ๊ะมัน
หลาย
หัว
ข้องเกี่ยวอะไร
คนเขาเลยนึกว่า
มากๆเลย
กัน
เกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่า
แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วยังมีอีกเหรอเนี่ย แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วนะเนี่ยแล้ว
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค
สงสัยแค่นี้นะคะ
อินเสิร์ต